กล่องละ20นะคะทุกคน เอากล่องนึงค่ะ เอากล่องนี้ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกท้อทุกคนเสียนท้อนะคะเสียนท้อถ้าเป็นยังไม่ได้แกะเท่าไหร่อะคะ3 โล 100อันนี้20ใช่ไหม อันนี้อยู่ได้นานไหมอะ โอเค อันนี้กล่องนึง อันนี้อีกโอ้โหอ่ะเอาสองอันค่ะ ทุกคนเอาไปกินบนรถค่ะ ว้าว40 บาท เสียนท้อ3 โล 100อย่างไกลเห็นไหมทุกคน สตอก็มี ดูไปเรื่อยนะคะทุกคน ลูกพีชนะคะ ลูกพีชโลละ100ลูกแพรนะคะ ลูกแพรสีเหลือง ลูกพีชสีชมพู โอ้ลูกพีช ค่ะ แรดิชทุกคน อันนี้แรดิชนะคะ อันนี้ฟักแม้ว ฟักแม้วโลละ20 5 โล 100อันนี้เป็นโซนมะขามนะคะ แวะตลาดของฝากค่ะ ทางลงจากเขาค้อนะคะ
พี่จะเอาฟักแมวไปไหม
อะโวคาโด3 โล 100ทุกคน ถูกมากเลย บัวหิมะถุงใหญ่นะคะ ถุงละ100เงาะก็มี เมลอน เมลอนขายเป็นลูกลูกละ100ว้าว เมลอนลูกละ100ทุกคน ลูกหนึ่ง3 โลเลยใช่ไหมคะ โอ้เดี๋ยวกลับมา อ๋อ ยอดฟักแมว โลละ30โอ้ถูกมาก เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมานะคะ มีสตอเขาค้อด้วยนะ พวงละ80 บาท พร้อมทาน พร้อมกินเลยนะคะ ผลไม้ กล่องละเท่าไหร่คะ กล่องละเท่าไหร่จ๊ะอะโวคาโดกล่องละ20 บาทพร้อมทานทุกคน อ๋อ ของเขาจะเป็นแบนๆแบบนี้ ก็ถือว่าได้อยู่นะ อันนี้พันธุ์เดียวกันเลยไหมคะ พันธุ์ตัวนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ พันธุ์ยาวๆนี่กล่องละ20นะคะทุกคน เอากล่องนึงค่ะ เอากล่องนี้ กล่องนี้ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลูกท้อค่ะเซียนท้อ
ลูกท้อทุกคนเสียนท้อนะคะ เสียนท้อถ้าเป็นยังไม่ได้แกะเท่าไหร่อะคะ
3 โล 100ค่ะ โลละ 35
3 โล 100อันนี้20ใช่ไหม อันนี้อยู่ได้นานไหมอะ
ถ้ากินเลยก็ดีค่ะพี่พรุ่งนี้ก็อยู่ได้
โอเค อันนี้กล่องนึง
แต่ถ้าอะโวคาโดต้องกินวันนี้
อ๋อ อันนี้อีก โอ้โห อ่ะ เอาสองอันค่ะ ทุกคนเอาไปกินบนรถค่ะ ว้าว40 บาท เสียนท้อ3 โล 100อย่างไกลเห็นไหมทุกคน สตอก็มี ดูไปเรื่อยนะคะทุกคน ลูกพีชนะคะ ลูกพีชโลละ100ลูกแพรนะคะ ลูกแพรสีเหลือง ลูกพีชสีชมพู โอ้ ลูกพีช
แชร์ชิมได้นะ
ค่ะ radish ทุกคน อันนี้ radish นะคะ อันนี้ฟักแม้ว
ชิมนะ
ฟักแม้วโลละ25โล100อันนี้เป็นโซนมะขามนะคะ ร้านของฝากแบบนี้เยอะมากเลยค่ะทุกคน โอ้ อ่ะพาเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ ยอดฟักแม้ว โอ้สนใจยอดฟักแม้วค่ะทุกคน ดูน้อยหนา ทุเรียนเขาค้อค่ะ หน่อไม้โอ้หน่อไม้สวย น่าจะตัดมาใหม่ๆ
แวะชิมก่อนได้ค่ะ ผักสดมีหลายอย่าง
เงาะโลละ50เงาะเขาค้อ อันนี้กำเท่าไหร่เนาะ
23 กรัม 57 กรัม100เดียว
อ๋อ ค่ะ มีพริกไทยอ่อนด้วย พริกไทยอ่อนสด
พี่อันนี้เป็น
ๆอ๋อเป็นอัลมอนด์ อ๋อ วอลนัทเหรอคะอันนี้
ใช่
นี่คือวอลนัทนะคะทุกคนอุ้ย
อุ้ยเอาใหม่
เสียดายจังหล่นแล้ว
อะไรค่ะเอาใหม่
นี่คือวอลนัทนะคะทุกคนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ
พี่หนูมีบ๊วยลืมผัว ตัวนี้เป็น
อันนี้คือบ๊วยลืมผัวนะทุกคน คือแล้วหยุดไม่ได้นะคะบ๊วยลืมผัว นี่คุณลุงของเรา คุณลุงของเราซื้อไวน์แล้วต้องซื้ออีก <laughs> เดี๋ยวบอกจะซื้อมะขามไง <laughs> เนาะ อ๋อนี่ไง ของเขาค้อนะทุกคนแอลกอฮอล์ 35% เลยนะ
อ้อยใจค่ะ เอาเขามาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ถั่วลายเสือทุกคน
อันนี้จะเป็น
ลุงได้ของฝากแล้วทุกคน
อันนี้ออกแบบด้วย
อ๋อ อันนี้เป็นตระกูลมะขาม
ใช่ค่ะมะขามหนูแกะเม็ดเองนะคะ ร้านเราทำเองหมดคนชอบหนึบชอบนิ่ม
อ๋ออันนี้เป็นหนึบใช่ปะ
ลองชิมดูค่ะ
อ๋ออันนี้คือเป็นมันทั้งอันเลยใช่ไหมคะ
อันนี้มันจะ ใช่ค่ะเป็นเนื้อมันแท้เลยไม่มีแป้งผสมนะคะ
ว้าว บีบให้พี่ที นี่นะทุกคนเราจะลองชิมมันหนึบดูนะ กินแล้วจะติดใจเผลอๆซื้ออีกอ่ะเอา ดึงเลยค่ะ
ลองชิมเลย
อันนี้คือมันหนึบนะทุกคน
ใช่
ชิมก่อน
ชิมไวล้างคอได้นะคะ
อ๋อ เป็นแบบนี้ เข้าใจแล้วมันหนึบทุกคน
ค่ะอร่อย
มะขามแช่อิ่ม
หมวกสวยนะคะ
ใช่ใช่หมอกสวย ร้านน้องชื่ออะไรนะ
ร้านพุตานค่ะ
อ๋อร้านพุตานนะทุกคนมีสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะน้องมีเพจ Facebook ด้วยนะเข้าไปในถ้าเกิดจะสั่งของก็เข้าไปได้ในเพจใน Facebook นะคะ น้องสั่งน้องทางไปน้องส่งให้ทางออนไลน์นะทุกคน น้องน่ารักนะคะเราก็อุดหนุนเครื่องดื่มน้องไป3 ขวด 1,000 บาท แล้วก็มีถั่วด้วยนี่ทุกคนนี่ไม่ใช่ถั่วอยู่ที่คุณลุงถั่วอยู่ที่คุณลุงค่ะ ฝนก็มาด้วยทุกคน ฝนตก อะโวคาโดพันยาวๆเท่าไหร่อ่ะ
034ของเวียดนาม 130 บาท
034 อ้าวเหรอของเวียดนามเหรอไม่ใช่ของบ้านเราเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ ถ้าของบ้านเรามีตัวนี้กับตัวข้างหน้าจ้า
อืม
แต่มันหวานเหรอคะ หวาน มันเป็นแค่เปลือกคุณพี่ไม่เป็นไร
เนี่ยค่ะเหมือนเดียว
เมลอนลูกละ100ทุกคน ลูกหนึ่งก็ประมาณเกือบ3 โลใช่ไหม
3 โลค่ะ
อืมสวยกิน2-3 วันกินได้หรือว่ายังไงคะ
ทานได้เลยค่ะพี่เก็บได้เป็นเดือนเลยค่ะ
หรอแล้วอยู่ได้กี่วันอ๋อเหรอแล้วอันเนี้ยคะ
120จ้าตัวนั้นแตงทิเบตค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ่ะแตงทิเบตนี่อยู่ได้นานไหมหรือว่ากินพร้อมกินเหมือนกัน
เหมือนกันเลยค่ะพี่อยู่ได้นานค่ะ
ถูกมากทุกคนเนี่ย120อันเนี้ย100พี่เอาอย่างละหนึ่งค่ะ
ได้จ้า
เอาอย่างละหนึ่งเอาสวยๆให้หน่อยพี่เลือกไม่เป็นค่ะ
คุณพี่เลือกได้นะคะ
แต่ว่าเลือกให้พี่ดีๆหน่อยนะ
เอาลูกสวยๆอะค่ะ
ค่ะ อ่า
ไม่สวย
ค่ะ อ่า
ไม่มีตำหนิ
มันก็จะเป็นอย่างนั้นไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยคือยังไงคะ
เหมือนกันค่ะพี่
นี้ลูกสวยจังแต่ว่าสีทำไมไม่เหมือนกันเนาะ อ๋อ
ลูกนี้ก็ได้ลูกนี้สวยไม่มีตำหนิ
โอเคเอาลูกนี้ลูกนึงแล้วก็เอาอันนี้อีกลูกนึงสวยๆให้พี่ด้วยนะ
จ้ะ ได้ค่ะ
ซื้อ2 ลูกค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเมลอนแล้วก็
แตงทิเบต
แตงทิเบตอันนี้เป็นแตงทิเบตเขียวๆนี่คือแตงทิเบตนะทุกคน
ได้ค่ะ
ซื้อ2 ลูกนะคะ เลือกให้สวยๆหน่อยนะคะ
จ้า
ได้แล้วทุกคนแตง2 ลูก เรียบร้อย
หนูใส่ให้เลยเดี๋ยวหนูแช่ให้เลย5 กิโล รับอะไรเพิ่มไหมคะพี่ลูกชิ้นลูกแคนไหมคะอะโวคาโดลองชิมได้นะ
ตรงนี้เขาชื่อตลาดอะไรอะคะ
สวนมังคลา
สมังคลา
มังคลา
มังคละอ๋อตลาดขายของฝากมังคละนะคะทุกคน แวะซื้อของฝากที่ตลาดมังคละนะคะทุกคนทางลงมาจากเขาค้อนะคะ ของขายเยอะมากทุกคน ไปเดี๋ยวไปขึ้นรถแล้วค่ะ ได้ของเยอะเลย
จ้าเอาผักอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ผักสดมากเลยค่ะ
ค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคนสุดร้านแล้วค่ะไปเดินทางต่อแล้วค่ะ ยังไม่รู้จะไปแวะตรงไหนได้อีกนะคะ ไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะคุณลุงรออยู่ที่รถแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ